ทำอะไรครับ มากินกาแฟ มาทำอะไรนะฮะ อ๋ออันนี้ช่องอะไรครับคุณป้าช่องอะไร โอ้ โอ้คุณพี่ก็ได้คุณพี่ก็ได้ เออช่องอะไรครับ ยายยาย อ่าทุกคนรู้นะครับว่าเรามาที่นี่เพื่อ อยาก ต้องถามก่อนเดี๋ยวนะครับทุกคนเงียบๆแป๊บหนึ่งนะ เราอยากจะเป็นยูทูบเบอร์ อ่าทีนี้ผมจะมา คุยกับพวกเราก่อนว่ายูทูบเบอร์คืออะไร นะครับไม่รู้ใช่ไหมทุกคนไม่รู้ว่ายูทูบเบอร์คืออะไรแต่คุณอยากเป็นอ่ะ เออเป็นยังไงอ่ะคุณอยากเป็นอ่ะรู้เลยว่าเป็นยูทูบเบอร์แล้ว แล้วยังไงมันดียังไงอ่ะเป็นยูทูบเบอร์มันดียังไงถามก่อน
ดีไงน้องนุ้ย
อ่ะพี่นาฏมันดียังไงพี่นาฏ พี่นาฏเมืองนนท์ มันดียังไงครับ
ก็ คือเราอยากทำอะไรเราก็ใส่ลงไปใน
เอาเราใส่ลงไป รู้ไหมว่ายูทูบเบอร์มันเป็นดาบสองคมนะ
รู้
อ่ายูทูบเบอร์เป็นดาบสองคมนะครับ คือคุณใช้สื่อยูทูบเบอร์เนี่ย YouTube เนี่ยในการผลิตสร้างสรรค์ผลงานดีๆมันก็เป็นคุณกับคุณแต่เมื่อไหร่ที่คุณ นำยูทูบเบอร์นำนำช่อง YouTube ของคุณเนี่ย ไปแสวงหาผลประโยชน์หรือไปทำร้ายคนอื่น มันก็เป็นโทษ ถูกไหมครับทำไปเรื่อยเปื่อย สมปีสมปี Channel อ่ะ ทีนี้นะครับเราต้องมาดูก่อนว่าสมัยก่อนเนี่ยยูทูบเบอร์ช่อง YouTube เราเนี่ย มันเป็นแค่ การอัปโหลดวิดีโอแค่ ไม่กี่คลิปให้กับคนได้ดูคือไม่สามารถที่จะบันทึกลงไปในระบบได้เยอะมากมาย มันมีมันมีช่องทางจำกัดในการลง YouTube อยู่ นะครับ ซึ่งประมาณสิบปีก่อน เอาใครรู้จักเพิร์ดบ้างใครทันเพิร์ดผมว่าน่าจะทันหมดแล้วแหละ รู้จักเพิร์ดไหมครับ โปรแกรมแชทชนิดหนึ่งที่มีแค่ข้อความในการแชท เคยเห็นไหม เคยเคยรู้จักเพิร์ดไหม อ่า มันจะมีแค่โปรแกรมแชทคล้ายๆตัวหนังสือนะครับวิ่งไปวิ่งมาเหมือนเหมือนเพจอ่ะ อ่าพอเป็นเพิร์ดแล้วมันก็กลับมาเป็นไฮไฟว์รู้จักเป็นไฮไฟว์ไหมฮะ โอ้โหเกิดมาทันไฮไฟว์เลย เดี๋ยวเดี๋ยวเกิดทันไม่ทันอีกเหรอ เกิดไม่ทันไฮไฟ โอ้ my god อ่าแล้วรู้จักคำคำว่า เอ็ม เอส เอ็น ไหม อ่าเคยใช้ไหม เป็น คือ